สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับค่ำคืนที่ 23 ตุลาคม 2556 นะครับวันนี้เราอยู่กับปมร้อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวจากในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนก็ดีนะครับที่จะมีการนัดประชุมในแกนนำวันที่ 27 ตุลาคมเพื่อกำหนดท่าทีนับจากนี้ไปขณะเดียวกันในส่วนของประชาธิปัตย์เองนะครับฟังจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยก็บอกว่าจะมีการเป่านกหวีดนะครับในวันที่ 6 พฤศจิกายนแต่ว่าข่าวเข้ามาล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าจะมีการขยับร่นนะครับเรื่องร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับมาเป็นวันที่ 24-25 ตุลาคมนะครับแต่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามทีนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยนะครับเรื่องการนัดรวมคนของทั้งในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนก็ดีและก็ในส่วนของประชาธิปัตย์ก็ดีเนี่ยมันจะเกาะจุดติดแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเตรียมการหรือว่ามีท่าทีในการที่จะรับมือเรื่องนี้อย่างไรนะครับเราเปิดสายนะครับว่าม็อบต้านรัฐบาลจุดติดหรือไม่นะครับเราจะไปเริ่มช่วงสุดท้ายนี้กับคุณโตเทพรักษ์นะครับคุณโตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประจักษ์ครับ
ครับคุณโตเรื่องม็อบที่ทั้งในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนก็เดี๋ยวจะนัดคุยกันระดับแกนนำ27 เนี่ยแล้วก็ฟังจากคุณนิพิษบอกว่าประชาธิปัตย์ก็กำลังได้ฤกษ์แล้วที่จะเป่านกหวีดเนี่ยในมุมของคุณโตเนี่ยคิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะจุดติดหรือเปล่าคุณโตฮะ
ครับ <laughs>
หัวเราะอีก
คุณประจักษ์ผมเรียนอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
คุณสุเทพเนี่ยนะขึ้นเวทีผ่าความเท็จเนี่ยนะมา 60 ความจริงโทษแหม
ฝ่าความจริงแหมไปเรียกเขาว่า ฝ่าความเท็จแหม
โทษครับ มา60-70 เวทีละ
ครับ
ในกรุงเทพอีกเป็น10นะปรากฏว่าเป่าแทบทุกทีละ ก็มาเนี่ย ดูจากล่าสุดเนี่ยนะคุณประจักษ์
ครับ
เอานักศึกษารามคำแหงซึ่งก็รู้อยู่ว่าที่มาที่ไปจากใครมีสายสัมพันธ์กับใครอะไรที่
นี่คุณโตพูดถึงม็อบที่ไหนที่อุรุพงษ์หรือว่า
อุรุพงศ์ครับอุรุพงศ์
อุรุพงษ์ล่าสุดเนี่ยนะ
ครับผมล่าสุดเนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของเขานี่ของคปท. เขาบอกเป็นขปท.
มันอย่างนี้คุณประจักษ์
ครับ
ถ้าคุณประจักษ์เห็นรถปั่นไฟจากกทม แล้ว ที่ปรึกษาของกทม จะมีรุ่นพี่ของเนี่ยอุทัยยอดมณีเนี่ย ครับเป็นรุ่นพี่กันแล้วก็ เด็กคนเนี้ยก็อยู่ภายใต้ อานัตของถาวรเสเนียมต้องบอกคุณประจักษ์อย่างนี้
อ่า
ที่มาที่ไปผมจะถอยหลังไปนิดหนึ่ง50ก็เดินทางไปมอบดอกไม้ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่วินิจฉัยยุบพรรคไทยรักไทย
ครับ
อันนี้คือที่มาที่ไปของอุทัยยอดมณีนะ
อ๋อแสดงว่าเขามีบทบาทมาตั้งแต่ช่วงนั้นใช่ไหมช่วงที่มีการยื่นให้มีการยุบพรรค
ใช่ครับ ตอนนี้ มาสิงหา56เขาประกาศนำองค์กรนักศึกษาม.รามคำแหงซึ่งมีทั้งหมด12เขาแค่2เหลืออยู่อีก10ซึ่งเขาทางประธานทางนู้นเขาออกแถลงการแล้วว่าเขาไม่เกี่ยว
ครับ อืม ครับ
เขาเห็นด้วยกับการปิดถนนและปิดทางรถไฟอย่างที่เรียกกันว่าชะอวดโมเดลเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลก
อืม
เมื่อทางถาวรบอกเฮ้ยไอ้น้อง ออกมาหน่อย
ครับ
เพื่อพี่เดี๋ยวเขียนสคริปต์ให้
อืม
ความจริงอุทัยยอดมณีเนี่ยไม่ใช่นักพูดนะคุณประจักษ์
ครับ
แค่เป็นนักเคลื่อนไหวกิจกรรมแต่ไม่ใช่นักพูดถ้าจะเอามาพูดไปเทียบกับจุลพรแล้วคนละเรื่อง
อืม อ๋อ
รวมทั้งถึงทนายนกเขาด้วย
ครับ
ครั้งนี้เนี่ย คาดว่า แล้วก็ทั้งสุเทพทั้งนิพิษยืนยันว่าจะเป่านกหวีดเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
แล้วก็จะ ที่เขาให้ อภิปรายเมื่อวันที่ผ่านมานะ เขาจะนำมวลชนด้วยตัวเอง
ใช่ฮะนี่เป็นคำประกาศของคุณสุเทพ
ซึ่งผมก็ ภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ ทำไมถึงคุณโตไม่ห่วงไม่วิตกกังวลแทนรัฐบาลเลยถ้าเกิดว่าคุณสุเทพเนี่ยไปเดินนำมวลชนจริงๆอ้าวคุณโตไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่ครับ ครับผม คุณประจักษ์
ครับ
วันที่ เขาทิ้งมวลชนที่อุรุพงษ์เหมือนกันน่ะ
อืม
วันนั้นน่ะ ผมคงพูดออกอากาศตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้า
ครับ ก็เซ็นเซอร์ในบางเรื่องแล้วกันเซ็นเซอร์บางกรณีบางประเด็นแล้วกัน อืม
มันมีคำพูดวาระแห่งชาติว่า คุณอยากจะมีชีวิตอยู่หรือจะตาย
อ่า อ่า
จากใครไม่รู้
ครับ
ถ้าคุณไม่อยากรู้ถามผมหลังไมค์ทีหลัง
อืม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 
แล้วนั่นแหละก็ไป
เดี๋ยวจะถามวันหลังเดี๋ยวจะถามแล้วกันคุณโตแต่ว่า
ได้เลยสำหรับคุณประจักษ์
ครับแต่ว่าผมถามคุณโตอย่างนี้คือนอกเหนือจากในส่วนของประชาธิปัตย์ก็จะเป่านกหวีดซึ่งผมก็จะว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ม็อบที่อุรุพงษ์ณปัจจุบันนี้แล้วก็ยังรวมทั้งภาคเครือข่ายประชาชนที่คุณสุริยะสายกัตตศิลาอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เดี๋ยวก็จะมีการรวมตัวระดมคนออกมา
ก็เป็นที่มา ครับ นะ ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกที่เป็นพันธมิตรที่เป็นเครือข่ายกันสัก10องค์กรอะไรที่ว่าเนี่ย
ครับผม
มัน คุณโตคิดว่ามันจะมีพลังเยอะแค่ไหนรัฐบาลจะโดนกระหน่ำแค่ไหนยังไงมันจะหยุดจะยืนหยัดสู้แรงลมของพลังพวกนี้ได้ไหมคุณโต
คือวาทกรรมนี่มันผสมกับ11นี่ที่ศาลโลกจะเข้ามาด้วยเขาเลยถือโอกาสตรงนั้นคือวาทกรรมเนี่ยเขามีมาแล้ว
ครับ อืมอืม
คอร์รัปชันจะเพื่อทักษิณ แล้วก็ประเด็นในกรรมาธิการนะ ผมเรียนคุณประจักษ์นิดหนึ่งในกรรมาธิการเนี่ยทั้งอภิสิทธิ์ทั้งแก้วสรรเนี่ยนะ
ครับ อืม
ในคณะกรรมาธิการนะ ไอ้เรื่องที่จะไปสุดซอยเนี่ยเขาพูดน้อยมากเพราะอะไรเพราะเขาได้ประโยชน์
ครับ
ถ้าสมมติมาสุดซอยนะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
เขาได้ประโยชน์แต่เขาจะไปตีตรงนี้ตัวเลข
ครับ
46,000 ล้านเงินต้น
อ๋อ
พร้อมดอกเป็น 5,000 กว่าล้านเขาจะตีประเด็นนี้
อ๋อ ครับครับ
ครับแล้วคุณประจักษ์คอยดูว่าถ้าเขาตอบให้ขึ้นเวทีพูดเนี่ยเขาจะไม่พูดประเด็นว่าสุดซอยเพราะสุดซอยนี่เขาได้อานิสงส์ด้วย
อืม อ่า ครับ
ครับผม
แต่จะไปขยายผลเรื่องเงินที่จะได้คืน57,000 ล้านใช่ไหมรวมดอกเบี้ย
ครับพร้อมดอกอะไรเนี่ยเขาจะตีประเด็นนี้
อ่าอ่าอ่าครับ
รวมทั้งในกรรมาธิการที่ผ่านมาเหมือนกันเขาจะพูดแต่ประเด็นนี้ส่วนประเด็นสุดซอยเขาพูดน้อย
ครับ อืมอืมอืมครับครับ
ครับผม เพราะฉะนั้น ม็อบที่เขามาเนี่ยนะหนึ่งคุณประจักษ์
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะดูจากเอแบคโพลหรือดูสีเดืออะไรก็แล้วแต่นะ
อ่า
ประชาชนนี่ไม่เอาด้วยนั่นอย่างหนึ่งผมว่าระดมมานะรวมทั้งคนของประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้เดินทางมาแล้วเหมือนกันเนี่ยจากต่างจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ อืมอืม
เอาหน้าไม่ประมาณหมื่นนะผมให้เต็มที่
ครับ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่น่าที่จะทำอะไรรัฐบาลได้ใช่ไหม
ครับผม มันทำอะไรไม่ได้คุณประจักษ์งานนี้
ครับครับเอาละขอบคุณครับคุณโตครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยววันหลังคุยกันใหม่นะ
ครับ ให้คุณประจักษ์มีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี้เป็นมุมของคุณโตนะครับคุณโตเทพารักษ์นะครับจะเหมือนจะสอดคล้องกับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราเปิดสายกับท่านผู้ชมนะครับประเด็นม็อบต้านรัฐบาลนะครับจุดติดหรือไม่นะครับเพราะว่าทั้งในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชน 99 ถึง 10 องค์กรเนี่ยนะครับรวมไปจนกระทั่งในส่วนของประชาธิปัตย์ที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติบอกว่าจะเป่านกหวีดแล้วคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเข้าสู่วาระที่3เนี่ยนะครับคุณสุเทพบอกว่าเดี๋ยวพร้อมที่จะไปเดินลุยกับประชาชนไปเดินลุยกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็รอสายท่านผู้ชมอยู่นะครับระหว่างที่รอสายท่านผู้ชมนะครับเราไปดู SMS กันสักเล็กน้อยนะครับ ก็มีทั้ง จุดจุดจุดเนี่ยนะครับจ้างม็อบมาหวังล้มรัฐบาลแต่ตัวเองอาจฟุกได้เป็นรัฐบวมนะครับจริงหรือไม่ อีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่า มากู้ชาติยวนให้พิสิทธิ์แต่ต้องผ่านคอมเมนต์กันก่อนนะฮะไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับอีกท่านหนึ่งว่าม็อบตกงานต้องเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าจะปั่นหัวนักศึกษามาเป็นเครื่องมือล้มล้างประชาธิปไตยอันชอบธรรมได้หรือไม่นี่อีกคนหนึ่งบอกนักศึกษาควรรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมพรรคการเมืองนะครับนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าบีบน้ำตาแกล้งร้องไห้หลอกคนทั้งประเทศก็เคยทำมาแล้วใครเปล่านี่ฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับตอนนี้มีสายจากท่านผู้ชมนะครับคุณอะไรฮะคุณพญามังกรนะฮะสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับทำไมชื่อน่ากลัวจังเลยพญามังกรนะฮะ
ครับผม
เป็นพญานาคไม่ได้เหรอฮะ
คืองี้ครับคุณประจักษ์ครับผมก็ติดตามรายการคุณอยู่นะครับ
ครับ ครับ
คือนี้นะครับเกี่ยว ประเด็นนี้นะครับผมแบบว่ามีมุมมองเป็นทางเป็นกลางนะครับวิเคราะห์แบบเป็นกลางทางการเมืองนะครับ
ครับอ้าวเป็นยังไงฮะ
ครับคือความเป็นกลางผมนี่ขออธิบายนิดนึงนะครับ
อืมอืม
ก็คือเป็นกลางนี่ ไม่ใช่อยู่ระหว่างความชั่วกับความดีแต่อยู่ตรงความดีครับอยู่ตรงสีขาวนะครับความเป็นกลางก็คืออยู่ตรงสีขาวนะครับ
อืม ครับ สีขาวความเป็นกลางที่บริสุทธิ์พูดง่ายๆ
อยู่ระหว่างคือ ไม่ครับคือสีขาวนี่สะอาดบริสุทธิ์
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็มีความดีความถูกต้องชอบธรรมครับ
ครับ
คือกรณีนี้นะครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ
อันนี้ผมไม่ต้องใช้อะไรนะภาษาวิชาการนะครับ
เอาภาษาชาวบ้านปกติธรรมดานี่แหละ
เพราะไม่ครับผมครับคุณประจักษ์ผมไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาวิชาการเนาะเอาภาษาแบบพูดกันแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
คือกรณีนี้ครับ ผมยกตัวอย่างดีกว่าเนาะยกตัวอย่างง่ายๆจะได้เข้าใจครับผม
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆคือนายขอดีกว่านะครับสมมุติว่า ศาลตัดสินนะครับ ศาลตัดสินแล้วเนี่ย มีความผิดนะครับ
อืม
ทางการเมืองเนี่ยศาลตัดสินจำคุก5 ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องยึดทรัพย์สินด้วยนะครับ
อืม
ต้องยึดทรัพย์สินของนายขอเนี่ยประมาณ100,000 ล้านนะครับ
ครับ
แต่เมื่อพรบฉบับนี้นะครับประกาศใช้อย่างเป็นทางการเนี่ย
อืม
จะต้องเขาไม่มีความผิดเลยครับทุกประการนะครับ
ครับ
และจะต้องคืนทรัพย์สิน
คือความผิดที่เคยทำเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นไปเลย
รับยกเว้นไม่ผิดเลยคุณประจักษ์ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็จะต้องคืนทรัพย์สินพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดให้แก่เขา
ครับ
ครับและภาษี
อืม
คือเงินที่คืนคือภาษีทุกบาททุกสตางค์คือภาษีของพี่น้องประชาชนเราทั้งประเทศครับผม
ครับ อืมอืม
เนี่ยชัดเจนและง่ายคุณประจักษ์ครับ
ครับครับ
และอีก
แล้วคิดว่ามันประเด็นอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ประชาชนโดยทั่วไปที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยเขาจะออกมาแสดงพลังรวมตัวกันได้แค่ไหนฮะ
อ๋อคุณประจักษ์สำหรับตอนนี้นะครับมุมมองผมคิดว่าน่าจะออกมาเลยนะครับเพราะว่า
ครับ อืม อืม
จากกรณีนี้นะครับ ผมว่าพลังมวลชนนะครับจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังมวลชนเสรีชนของเราทั้งประเทศนะครับ
อืมพรบความมั่นคงเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการที่จะออกมารวมตัวหรือว่าแสดงพลังของประชาชนไหมเพราะว่าคือถ้าจะออกมาเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็ใช้พรบความมั่นคงอยู่เนี่ย
ผมว่า อ๋อสำหรับกรณีนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม มันจะเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาลแนวทางในการที่จะไปปรับเปลี่ยนถ้อยคำใน ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของคุณวรชัยหรือเปล่า
อ๋อตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมว่ากรณีหมายถึงพรบเกี่ยวความมั่นคงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือเวลาคนจะออกมาปั๊บเนี่ยมันก็ต้องเจอพรบความมั่นคงไงทางตำรวจทางสอรสเขาก็จะมีการตั้งด่านตรวจไม่ให้คนเข้าออกอะไรทำนองนี้ไงเหมือนกับที่เสอ้ายเคยเจอมาแล้วม็อบเสอ้ายเคยเจอมาแล้วไง
อ๋อ ครับ ต่อครับคือนี้คุณประจักษ์ครับคำว่า
อืม ครับ
พลังมวลชนเสรีชนเราออกมานะครับ
อืมอืม
มันจะมีเขาเรียกว่าพรบ กฎหมายคุ้มครองอยู่มาตรากฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองมาตรา63นะครับถ้าเราออกมาอย่างถูกต้องนะครับหนึ่ง
ครับ อืม
ไม่ทำลายสถานที่ราชการ
ครับ
ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างสร้างสรรค์นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้
อืมอืม ครับเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่จะมาชุมนุมออกมาแสดงพลังนะ
นะครับ ไม่ ครับ ครับผมคือคุณประจักษ์ครับอีกนิดเดียวครับ
ครับ สั้นๆนะ
ผมว่านะครับกรณีนี้นะครับถ้าจะเกิดนะครับอันนี้มุมมองเป็นกลางนะครับ
ครับ อืมอืม
ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าตามหลักสากลใช่ไหมครับการชุมนุมประท้วงเนี่ยประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับก็เป็นหลักการระบอบประชาธิปไตยอืมอืม
เขาก็ต้องนำมา เป็นการ นะครับในระบอบประชาธิปไตยทางฝ่ายรัฐก็ต้องมาทำการปกป้องนะครับตามหลักสากลนะครับก็คือว่า
ครับ
ให้เจ้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
มาปรับหรือว่ามาดำเนินการภารกิจเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักสากล
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกนิดเดียวได้ไหมคุณประจักษ์ครับ
เอาสั้นๆแล้วต้องสั้นมากแล้ว
อันนี้เอา สั้นๆนะครับเอาแบบสรุปนะครับคุณประจักษ์
ครับครับ
คืออย่างนี้นะครับผมขอนำคำกล่าวของUN นะครับ UN คือประเทศเราเนี่ยอยู่ในสมาชิกของสหประชาชาตินะครับ
อ่า ครับ
ทาง UN ได้เตือนมาแล้วนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องตามหลักสากล
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะครับนี่คือทาง UN ได้เตือนมานะครับผมโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ อืม ครับเอาละขอบพระคุณนะครับคุณพญามังกรครับ ครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ ก็เป็นแฟนคลับน่าจะเป็นยาวหน้าใหม่นะครับฟังชื่อแล้วว่าดุเหลือเกินนะครับพญามังกรนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะร่วมแสดงความเห็นระหว่างที่รอสายจากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเราไปดู SMS กันนะครับบอกว่าออกพรบนิรโทษกรรมนะครับพวกมาเผาบ้านเผาเมืองก็รอดสินะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าม็อบมาจากภาคใต้เขาบ่นว่าพาเข้ามาแล้วไม่มาดูแลค่ารถกลับบ้านก็ไม่มีแล้วนี่ไม่รู้ไปว่าใครนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเนี่ยนะครับบอกว่าตำรวจขอจับม็อบประเทศไทยครับกรงขังไว้เลยนะครับ